สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่วงนี้ นะคะตอนนี้คุณก็อยู่กับผมเอง FINO One อีกแล้วนะแล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะฮะวันนี้ผมจะมาสุ่มรอยมัสตุงเอ้ยรอยมัสแตงเอ้ยไอ้ถูกแล้วโอเคผมจะลองใช้สูตรตามนี้นะฮะแล้วก็เพชรประมาณนี้น่าจะสุ่มได้นะสูตรตามนี้เลยใช้ตัวตามนี้นะฮะไม่ต้องใส่ออฟนะฮะแล้วให้คุณเดินไปหน้าสุ่มนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ใช่ใช้สูตรแบบนี้นะมานะฮะแบบนี้เลยนะฮะอาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัด นะฮะให้เดินมาตรงนี้เลยนะใช้ตัวกากๆมาแล้วให้เราเดินมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการใช้สูตรที่สุดนะ ค่อยๆลงนะฮะมาตรงนี้เลยนะฮะ ปั๊บ <laughs> โอเคเรามาตรงนี้นะฮะเราจะไม่ทำตามสูตรของ คนคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมแปะช่องไว้ผมจะไม่ทำผมจะทำคล้ายๆช่องนั้นนะแต่ผมจะไม่กระโดดตรงนี้นะผมจะกระโดดตรงนี้เลยนะฮะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะกระโดดไปเลยแป๊บแหลก <laughs> กระโดดไปเลยนะฮะ จากนั้นให้เราปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็หันหลังแบบนี้แล้วก็เดินเป็นไมเคิลแจ็คสันไป ผมอาจจะไปหาเพลงมานะ เพลงไมเคิลแจ็คสัน โอ้เย เดินถอยหลังแบบนี้นะฮะ ชุบชุบชุบหันหลังไปนะฮะ ยังไม่ถึงนะฮะเดินหันหลังไปนะฮะอยู่ด้านหน้านี่เลยนะฮะ ให้เรากระโดด1 2 3 4 5โอเค5ทีนะฮะแล้วให้เรากดท่าโพสนี้ฮะเป็นท่าต่อยพันนะฮะให้เราสุ่มไปเลยนะ10รอบแรกนะฮะ แล้วก็กดไปเลยคลิกรัวๆนะฮะ เฮ้ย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  ทุกคน ทุกคน รอยมัสแตง ว้าวรอยฮอนด้า epic ทุกคน ดูรอยมัสแตงนี่สิ ว้าว ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะผมได้รอยมัสแตงแล้วสูตรนี้สามารถใช้ได้ภายในแค่สุ่ม10รอบนะฮะสามารถไปใช้กันได้นะฮะใครชอบนะฮะก็อย่าลืมลองไปใช้ดูนะถ้าใครใช้ไม่ได้นะก็มาบอกผมได้เลยนะผมจะมีสูตรต่อเรื่อยๆนะฮะ